หุย
ยาขยาว
ว้าว ว้าวกินไข่เจียวไป
ไม่เน่าใช่ไหม
ไม่น่า
หิวไม่ไหวแล้วค่ะ
ว้าว very good.
รีบจะค่ะ ตุกดูดุกดูดุกโอ้โหก็ป่องน้ำใหญ่เบลอ
ฮัลโหลเออเท่าไหร่นะครับ10 ล้านโหแค่นี้เองเหรอไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว50 ล้านเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อะไรของเธอเนี่ย
โอเคจ้า โอ้ยมาแล้วเหรอเธอ
ทำอะไรคะนักธุรกิจ
เขาผู้ใหญ่คุยกันเป็นอย่างนี้แหละ
50 ล้านอะไรคะ
50 ล้านล้านบาทไง
โอ้โห
เงินในเกม
โอ้โห
<laughs> ทุกคนหลายคนสงสัยว่ายูนาภาษาไทยอ่านไม่ออกอ่ะอ่านคอมเมนต์ได้ยังไงใช่ไหมครับนี่นะครับก็อยู่ตรงนี้ทำให้
อืม
Google อ่าน
อืมอ่านภาษาไทยให้ฟัง
ฟังแล้วก็เข้าใจไงแล้วก็กดหัวใจกับกดไลค์ด้วยไง
อ่า เธอแล้วทำเสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เขามีอะไรจะให้ดูอะค่ะมีของส่งมามากมายค่ะด้วยเงินของเธอเองค่ะ
เอ้ยก็ดูดิซื้อม่วงมาก็ไม่ใช้ดูดิอันนี้ก็ซื้อมาแล้วก็แบบใช้แค่ครั้งเดียวเอง
อันนี้เป็นของที่สำคัญกับชีวิตของเธอ
ตกชีวิตด้วย <laughs> เนาะ
ในตัวเธอก็มี เออ
ตัวเขาเหรอ
ใช่ค่ะ
เสื้อนี้ FC ส่งให้นะครับทุกคน
น่ารักเชียว
ก็ไปหา FC EP 6นะครับเลี้ยงแมวโรงแรมแมว
ใช่แล้วเขาก็ส่งเป็นชุดแมวให้น่ารักจุงเนี่ยผลของการอ่านภาษาไทยไม่ออกเข้าใจปะห้ามโยนค่ะบอกห้ามโยนอันนี้เธอไม่เคยจับมาก่อนแน่นอน
บอกว่า ของเธอนะเนี่ยนี่อะไรอ่ะ หุย
เพราะว่าเธอเป็นเชฟใช่ไหมเธอเก่งทำอาหารใช่ไหมเธอต้องทำเมนูจากสิ่งนี้ให้ได้
อันนี้ตุ๊กตาหรือเปล่านะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะในของจีนค่ะยาขยาว
ข้างในเสียงน้ำจริงเขาไม่เคยกินเลยนะ
เขาก็ไม่เคยเหมือนกัน
เท่าไหร่นะเนี่ย
400 บาทค่ะค่าส่ง100
ก็โอเคนะราคา
เขาให้เธอคิดค่ะว่าจะทำเมนูอะไรดี
เขาอยากจะวางเฉยๆอยากแบบดูสวยยังไม่อยากจะกินนะ
จริงๆวันนี้เธอทำเมนูอะไรอ่ะ
ยังไม่คิดเลยอาหารเกาหลีมั้ง
อีกแล้วเหรอ
แต่อย่าเลยอย่าเลยไม่เอาแล้วอาหารเกาหลีอย่าเลยเขาคิดว่าต้มอาจจะไม่อร่อยนะต้องกินย่างหรือว่าผัดดีกว่าไข่ดาวหรือว่าไข่เจียวดีกว่าถ้าต้มอ่ะเขาคิดว่าใช้เวลานานนะแปลกเลยอะเขาชอบถ้าเธอสั่งอย่างเนี้ยเขาก็โอนตังให้ได้
ทอดเหรอคะ อ่ะโอนเลยค่ะโอนเลยค่ะ
โอนให้เราไม่ใช่เหรอ
ยังค่ะอันนั้นมันค่าขนมค่ะ
เหรอ เมื่อกี้ผมพูดว่าผมก็จ่ายเงินให้ได้ใช่ไหมครับตัดทิ้งเลยนะครับตอนนี้ผมก็แบบตื่นเต้นนะครับทุกคนตื่นเต้นแล้วก็แบบไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ
ถ้าเธอไม่กินนะเธอก็เก็บไว้แล้วเธอก็เลี้ยงมันก็ได้
อ๋อจริงเหรอ อ๋อจริงปะเลี้ยงปะ
ไม่รู้
อาจจะอันนี้ต้องกินมั้งอาจจะแบบของเลี้ยงกับของกินแบบแยกกันมั้งเขาคิดว่าต้องกินนั่นแหละ
อ๋อ เธอลืมอวดของบางอย่างกับทุกๆคน
ทำไมอ่ะ
แม่ซื้ออันนี้มาแล้วก็วางที่แดดใช่ไหมก็เลยนั่งไม่ได้ค่ะสรุปซื้อมาไม่มีประโยชน์เลย
ไม่ถ้าอยากจะนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงช่วงเวลาตอนเช้าถึงเที่ยงนะเขาคิดแล้วนะทำไข่ดาวแล้วกินกับหมูกระเทียมดีกว่าข้าวหมูกระเทียมไงเขาชอบ
อ๋อ เขาก็ไม่อยากปรุงรสไข่เหมือนกันเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าไข่อ่ะ
มัน
มันอร่อยยังไง
ใช่ไหมรสชาติ original เป็นยังไงเขาอยากรู้อ่ะถ้าปรุงรสเลยก็เป็นไม่รู้ไงตอนแรกผมคิดว่ากะเพรานะครับทุกคนแต่ว่ากะเพราอ่ะรู้สึกแบบ
ใช่ค่ะ
ง่ายเกินไปปะ
อืม
จริงๆหมูกระเทียมก็ง่ายง่ายเกินนะแต่ว่าผมรู้สึกไข่ดาวอ่ะเหมาะกับหมูกระเทียมมากกว่าทางนี้พอปะ
อืม น่าจะพอนะคะ
น่าจะเต็มนะหนึ่งลูกอ่ะแบบบวกกับ20กว่าไก่ไข่ใช่ไหม20กว่าลูกใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เธอเป็นแคนการูเหรอโอ้โหมีของกินมาเต็มเลยกระเป๋า เธอเป็นโดเรมอนเหรอ
เนี่ย
โอ้ยโอ้
พอเหรอเธอ
แข็งขนาดนี้เลยเหรอ
แข็งดิ
จริงเหรอ
จริงค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ว้า เธอข้างในมันมีอะไรเอาไปหมดแล้ววะ
เออมันโดนเขย่ามาเยอะแล้วว่ามันเข้ามิกกันไปแล้วอะ
เน่าหรือเปล่า
ไม่เน่าค่ะแต่มันโดนเขย่าบ่อยค่ะเขย่า
ไข่เจียวบ่อยก็เลยไปเป็นไข่เจียวแล้วเหรอเขาอยากกินไข่แดงอะไข่แดงแบบฟอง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 อย่างนี้นะครับทุกคนไม่มีแล้วว่าโซมาใส่กระเป๋าแล้วก็เดินไปวิ่งไปก็พังหมดแล้วแต่อันนี้หนานะเธอดูดิ
เดิน
หนามากไม่เป็นไรแค่ไม่กี่วันเธอใส่ได้เลย ว้า อันนี้ไข่ดาวไข่เจียวไป
ไม่เน่าใช่ไหม อุ้ยมันเน่าวะเนี่ย
ไม่เน่าถ้าเน่าอ่ะมันเหม็นเหม็นมาก เธอเขาคิดว่าอยู่ตรงนี้ใส่น้ำกินก็ได้นะ
เหรอ
เอาน้ำเป๊ปซี่ไหม
ไม่เอาค่ะ
เด็ดเด็ด
เธอ
เด็ด
เขาอะเอาใส่ท้องไว้ใช่ไหมเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปเขย่าจนไข่มันมิกกันไปเลยว่ะ
ส้มมาชอบกินแบบเขย่าชอบทำอย่างนี้เขย่าเขย่าโอ๊ยแม่ได้ยินเสียงแม่ได้ยินไหม
เขย่าเขย่าเขย่า
แล้วก็ทุกคนผมมีอะไร จะถามทุกคนนะครับผมก็อยากจะเปลี่ยนบ้านอ่ะ
เธอถามทุกคนเลยเธอไม่ถามเขาเลย
เพราะว่าทุกคนนะแบบรู้เยอะกว่าเธอไงอยู่ตรงนี้หน้าบ้านนะมีที่กว้างใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
ผมอยากให้อยู่ตรงนู้นนะเป็นทำห้องครัวเอาโตกับโต๊ะหินอะไรเงี้ยย้ายไปตรงนู้นหมด เขาคิดว่านะอันนี้คือคิดของเขาหนึ่ง
อ่ะ
แล้วก็คิดที่สองหาที่ที่ติดกับน้ำอ่ะ
แม่น้ำ
แม่น้ำแล้วก็ปลูกบ้านอ่ะปลูกบ้านใหม่นะปลูกบ้านแบบโบราณนะไม่ใช่ปลูกบ้านแบบ
จ้ะ อ่า อ่าอ่ารู้แล้วบ้านไม้ปลูกบ้านไม้
ปูนนะ ก็เลยผมคิดว่าเอาไงดีอะทำห้องครัว ที่นี่ดีกว่าหรือว่าแบบปลูกบ้านใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ย
เขาตัดสินใจให้ไหม
ว่า
มีเงินน่ะเท่าไหร่อะทำได้เท่านั้นน่ะ
ทุกคนอยากให้เราอยู่ที่นี่หมูสามเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าอยากให้เราอยู่ที่หมูสามเหมือนเดิมอ่ะเราแค่เปลี่ยนแบบ interior นิดนึงแต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนที่อื่นก็ได้อยากจะดูวิวแบบสวยให้แบบมีความสุขดูแบบแม่น้ำกว้างๆด้วยอย่างเงี้ยยังไงก็เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ
ทำไมใส่กระเทียมเยอะจัง
วันนี้มีหมูเยอะ หมูกระเทียมอันนี้เมนูที่ผมชอบอ่ะปกติคนเกาหลีอ่ะชอบกินหมูกับกระเทียมใช่ไหมครับแล้วก็เมนูนี้ก็หมูกับกระเทียมใช่ไหมครับ
อืม
นี่แหละเหมาะกันมากหมูกับกระเทียมกับยุนกับส้มเป็นเหมาะกันมากเป็นคู่กัน
ไหนดูตาดิจริงใจปะ <laughs> ทำไมตาไปอีกทางนึงอะคะ
แล้วก็ทุกคนได้ถึงเวลาแล้วนะครับจะทอดนะ
ระวังค่ะ
วันนี้ใช้หมูใช้สั้นข้อหมูประมาณกิโลนะครับเป็นกิโล อันนี้โอ้โหทอดในน้ำมันกระเทียมมาไม่อร่อยได้ยังไง
ใส่ให้อร่อยอร่อยนะคะ
เขาไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่า
มีน้ำพริกเผาแม่สวยงามมากค่ะ หิวไม่ไหวแล้วค่ะ ไปยกหม้อข้าวเลยดีกว่า
ยัง นี่ในไฮไลท์นะ โอ้โหดูกระเทียมดิ คนเกาหลีอ่ะชอบกินมากคือนี่นะครับทุกคนข้าวกะเพราผักกะเพราแล้วก็กระเทียม
อืม อืม
แล้วก็แบบผัดข้าวผัด
คิดไม่ออกแล้วไงเลยพูดแค่นี้
ว้าว very good
รีบจะค่ะ
เอาเข้าไป
หยิบข้าวมา
จ้า
เธอชิมก่อนอย่าเพิ่งกิน
จากข้างในแบบตึงๆแบบ
มันค่ะมัน
ปุ่น
ไข่ขาวค่ะ มันเป็นไข่ขาวที่เราไม่ได้ตีไงคะ เป็นไงบ้างคะ อร่อยแหละกินหลายคำขนาดนี้
โอเคเนาะก็เหมือนไข่ไก่นี่แหละไม่เหม็นเขาแต่เราอะทำผิดอะไรรู้ปะ
ไม่เลี่ยนใช่ไหม ค่ะ
ถ้าตีอะต้องตีให้แบบ100% ตีบ้างไม่ตีบ้างก็เลยแบบ
อ่า เธอไฮไลท์ของเธอมันคืออันนี้ไม่ใช่หรือ หรือว่าเป็นไข่ดูดิกินแบบนี่เลยเป็นขนมเค้กเลยเห็นไหม
ไปถึงเวลาแล้ว อดทนไม่ไหวแล้วนะ จริงๆไฮไลท์คืออันนี้ไข่ของเธอก็ไม่ใช่ไฮไลท์ของเขา
โอ๊ย จริงๆไข่ต้องเป็นไฮไลท์ดิไม่อร่อยเหรอคะเสียใจนะ
อร่อยอร่อยแต่รู้สึกแบบแปลกไงแต่รสชาติก็เหมือนกันนะครับเหมือนแบบไข่ไก่ใส่น้ำมันพืชนิดๆอะ
อืม อืม
แต่จริงๆอ่ะหมูกระเทียมเนี่ยต้องกินกับไข่ดาวนะไข่ดาวแบบข้างบนใช่ไหม
จ้ะ
ตกไข่แดงปุ๊บแล้วก็ละลายแล้วก็กินอร่อยนะ อันนี้ทำกินเองได้นะครับทุกคนทำกินที่บ้านเองได้นะจ๊ะ
ง่ายด้วย
เขาชอบใส่กระเทียมเยอะๆเขาตักให้แบบชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ
ใช่ไหม ทำไมอ่ะ
ต้องกินแบบคำใหญ่อร่อย
วันนี้แม่หุงข้าวแข็งนิดนึง เธอมาโยนอย่างนี้อ่ะ
ไม่ย้อนร้อนแต่ว่าความอร่อยสู้กับไข่ไก่ไม่ได้นะครับทุกคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไข่ไก่มันเล็กไงมันเวลาทอดอ่ะมัน control ได้ไม่ได้
ทอดอยู่ข้างๆแบบทอดแบบกรอบๆได้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยทำอะไรได้หรอใหญ่ขนาดเนี้ยเธอคิดดูดิไข่ดาวอันเนี้ยใช้เวลาประมาณ30นาทีใช่ไหมถ้าต้มอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่เธอคิดดูดิ
ชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงค่ะ
ใช่ไหม เธอเอาเขาถามจริง
ค่ะ
เธอสั่งมาเพราะว่าอะไรไข่นี้
ให้ยูนตื่นเต้น
อยากให้เขาตื่นเต้นเนาะ เธออยู่กับเขาตลอดเขาก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว ทุกคนเขาตื่นเต้น
ตื่นเต้นเรื่อง
เพราะรักเธอไงเพราะรักเธอไง
ใช่เหรอ เขาก็หัวใจเต้นแรงเวลาอยู่กับเธอไม่รู้ว่าจะหันมามองเห็นตอนที่เขาแอบหยิบเงินเธอตอนไหน เขาก็หัวใจเต้นแรง ปกติอาบน้ำนานทำไมอาบน้ำเร็วจังวะเขาต้องคอยฟังเสียงน้ำหัวใจเต้นแรงเหมือนกันที่ไปตลาดกับยูนเพราะอะไรรู้ป่ะแบบต้องคอยหยิบเงินให้ยูนไงกลัวยูนหยิบเปิดเองนับเองอะไรอย่างเงี้ย
น่าเกลียดมาก
แล้วยูนบอกไปตลาดบอกไปด้วย นะเขาจ่ายให้นะ
ว่าแล้วปกติผมก็ถือของใช่ไหมครับส่งก็จ่ายเงินไปตลาดมาทุกครั้งอ่ะกระเป๋าตังค์ไม่มีเงินเลยอ่ะ ทุกคนเห็นไหมครับชิ้นหนาแค่ไหนกิน 2-3 ชิ้นนะไม่อิ่มได้ยังไง อิ่มมาก โอเคนะครับทุกคนวันนี้ กินหมูกระเทียมกับไข่นกกระจอกเทศแล้วนะครับทุกคนวัตถุดิบอันนี้ก็เป็นนะครับทุกคนแล้วก็มีมันเยอะด้วยแต่รสชาติคล้ายๆกันกับไข่ไก่แต่ว่าความอร่อยสู้กับไข่ไก่ไม่ได้นะครับทุกคนแล้วก็หมูกระเทียมเนี่ยจริงๆอ่ะวันนี้ผมก็คิดถึงอีกแล้วนะครับบางทีอาหารเบสิกอร่อยกว่าอาหารแบบ
ที่ประดิษฐ์เยอะ
ที่ประดิษฐ์เยอะนะครับวันนี้ผมก็พูดตรงๆได้นะครับทุกคนทำกินที่บ้านได้นะครับทำง่ายด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะจ๊ะ
ต่อไปกี่ดาวคะ5 ดาว
เต็ม 10ไม่หักเลยถ้าให้ได้ก็ให้100 คะแนนเลย
สคริปต์ไหนเนี่ยสคริปต์จะโฆษณาไหนเนี่ย
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครที่ยังไม่กินข้าวใช่ไหมครับหมูกระเทียมยังเป็นยังไงบ้างครับทุกคนผมก็แนะนำให้เลยนะจ๊ะ
น่าสนใจ
โอเคนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้า
แมวสวัสดีค่ะ